สวัสดีค่ะรายการมาดามตามมาแซวสัปดาห์นี้มาดามจะพาไปแซวไปส่องความน่ารักของซุปตาคนไหนกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ เปิดมาด้วยความน่ารักของซุปตาคนนี้กันเลยค่ะนั่นก็คือสาวยาญ่าอุรัสยาที่เจ้าตัวนั้นออกมาถามกับเพื่อนซี้อย่างคิมเบอร์ลี่ที่ก่อนหน้านี้ค่ะสาวคิมออกมายืนยันว่าอยากท้องพร้อมญาญ่าแต่ไม่ขอดองลูกด้วย งานนี้สาวยาญ่าเลยถามกลับว่ากลัวอะไรเหรอจ๊ะลูกเราเป็นแฟนกันน่ารักจะตายค่ะ
คิมให้สัมภาษณ์วันนั้นบอกว่าไม่ดองคิมบอกไม่ให้ลูกดองการสงสารลูก
สงสารอะไร ทำไมถ้าลูกเราเป็นเพื่อนกับแฟนกันมันจะน่ารักมาก กลัวอะไร
ถามคิมมาถามคิมสิ
กลัวอะไรจ๊ะ
เขาบอกสงสารลูก
ทำไม
ยังจะให้ไปได้
บางทีอ่ะหนูว่าดีแต่ปากค่ะ ใช่ใช่ใช่แต่ว่าแต่ว่าก็ ถ้า เรื่องความรักมันบังคับกันไม่ได้หรอกแต่เราแค่อาจจะแบบว่าชี้โน้มชี้น้าวอะไร
ชี้นำหน่อยชี้นำหน่อย
เห็นด้วยค่ะ ลูกสาวคิมกับสาวยาย่าถ้าได้เป็นแฟนกันคงต้องน่ารักมากๆเลยนั่นเองค่ะต้องบอกเลยว่ามาดามรอชมภาพนั้นในอนาคตอยู่นะคะปิดท้ายด้วยความน่ารักของเซตเด็ก GMM บ้านนี้กันเลยค่ะบอกเลยว่าความฮาความน่ารักและความหล่อเนี่ยยืนหนึ่งไม่แพ้ใครจริงๆสำหรับหนุ่มสกายนานิภูวินเตและนิวนั่นเองค่ะที่ล่าสุดออกงานด้วยกันก็มาโชว์ความโบ๊ะบะกลางวงสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องเกาเหลางานนี้งงๆว่าเกาเหลาคืออะไรใครเข้าใจใครไม่เข้าใจไปฟังกันเลยค่ะ
อืม
ต้องเกาเหลาซะหน่อยดี
นิดนึงเป็นสีสัน ไม่รู้เขาเกาเหลาเหรอ
ก๋วยเตี๋ยว
อ่ะสมมตินะลองแต่งไปหน่อยเตนิวเกาเหลากันอ่ะแปลว่าอะไรอ่ะ
ไปกินข้าว
ลองอนุมานอนุมานจากประโยคอ่ะพี่เตขอใส่ emotion
โอเค
เกาเหลามันคือการ
เตขอสัมภาษณ์เดี่ยวรับเกาเหลานิวอ่า
พี่เตขอเกาหลังพี่นิวพี่เตขอเกาหลังพี่นิว
เยี่ยม โอเค Raised and born in เชียงใหม่
โอเค
อ่ะภูวินเด็กอินเตอร์พอรู้ใช่ปะ
ไม่รู้
อ้าวจริงปะเนี่ย
เกาเหลา
ทำเงียบเลยนะ
เกาเหลามันคืออะไรเกาเหลามันไม่มีอะไรมันไม่มีอะไร
ไม่มีน้ำไม่มีเส้นแต่ว่าเป็นคนไม่กินอะไร
ไม่
กินเส้นไงไม่กินเส้นไงไม่กินเส้นไง
ไม่กินเส้นเออ
แล้วสรุปสรุปไปว่า
แล้วพอไม่กินเส้นแล้วมันทำไม
หมายถึงอะไร
คืออะไร
กินแต่น้ำไงพี่
อ่า
แต่น้ำกับเนื้อ
กินน้ำซะเป็นคนเป็นยังไง
คนไม่กินเส้นนี่มันทำไม มัน
มันทำไม
กลัวอ้วน
มันทำไม
กลัวอ้วน
มันทำไม
กลัวอ้วน
ตายละ
โอเคกินวุ้นเส้นแล้วกัน
ว่าแต่สรุปแล้วเกาเหลาเนี่ยเข้าใจหรือยังคะว่าแปลว่าอะไรไม่กินเส้นกันแปลว่าอะไรเอ่ยอ่ะเอาเป็นว่าไปตามหาคำตอบกันเอาเองค่ะว่าสรุปแล้วหนุ่มๆเขาเข้าใจหรือยังว่าคำว่าเกาเหลาแปลว่าอะไรนั่นเองค่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับสัปดาห์นี้รายการมาดามตามมาแซวพาไปแซวไปส่องความน่ารักของซุปตาวงการบันเทิงบ้านเราต้องบอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะสำหรับสัปดาห์หน้ามาดามจะพาไปแซวไปส่องความน่ารักของซุปตาคนไหนกันอีกอย่าลืมติดตามที่มาดามเม้าท์นะคะทุกวันเสาร์เวลาหกโมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ